สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง ความสวยงามของพุทธศิลป์นะครับ ขององค์ หลวงพ่อเดิมกรุวัดพนมรอกนะครับพุทธศิลป์ ของพิมพ์ ที่เขาตั้งตั้งกันนะครับพิมพ์ฐานใหญ่ นะครับ แล้วก็ เรียกว่าพิมพ์ A นะครับแล้วก็พิมพ์ B นะครับ เป็นพิมพ์ฐานกลางหน้าฝรั่งนะครับ แล้วก็พิมพ์ ฐานต่ำหรือฐานเตี้ยนะครับ หน้าไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความงามของแต่ละองค์นะครับ ของ หลวงพ่อชุดนี้นะครับผมจะให้ดูความงามนะครับ นี่คือพิมพ์ฐานสูงนะครับ ที่เขากำหนดกันที่เขากำหนดกันนะครับ เป็นพิมพ์ A นะครับ ฐานท่านจะสูงนะครับ ขออนุญาตแป๊บนะครับ นี่ครับ ฐานท่านจะสูงนะครับ องค์นี้นะครับ จะเห็นว่าลักษณะของ ฐานของท่านเนี่ยจะมีความหนานะครับ ความหนานะครับ ตัวหนังสือจะชัดมากนะครับจะลึกมาก นี่เป็นหอยหีบนะครับลอลิง วอแหวน งองู พอพาน ไม้เอก ออ่าง สระเอดอเด็กสระอิ มอมาครับ หลวงพ่อเดิมนะครับจะเป็นพิมพ์ ตัวหนังสือจะจมลงไปนะครับ ซึ่งท่านดูจะให้ลักษณะดูนะครับเป็นการหล่อโบราณนะครับ ดูเนื้อท่านนะครับ นะครับ อันนี้ที่เขาบอกว่าเป็นหน้าไทยนะครับจมูกชมพู่นะครับ แล้วก็ฐานสูงนะครับ ดูความงามของท่านนะครับ ผมจะให้ท่านดูนะครับเพื่อจะได้ จดจำติดตาไว้นะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ จะดูรอยตะไบนะครับ ตะไบจะเป็นเส้นยากหน่อยนะครับ รอยตะไบเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ขอบนะครับขอบ ฟอร์มนั้นนะครับ รูปทรงองค์เอวนะครับ นี่คือพิมพ์ A นะครับ ผมก็ตั้งตามเขานะครับ เป็นฐานใหญ่นะครับ ตรงนี้จะเป็นร่องลึกนะครับ นะครับจะลึกนะครับ ด้านนี้นิ้วเท้าจะชัดมากนะครับ ชัดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ เรียงอย่างสวยนะครับ นับได้เลยครับ ครับ ดูความงามนะครับ ดูความงามของท่านนะครับ เห็นแขนไหมครับ เส้นเลือดนะครับ จะนูนขึ้นมาเลยนะครับ เล็กนะครับ ไม่ใหญ่ครับ หูครับ ใบหูเป็นตัว ซี เลยนะครับ ซี กับ เส้นคอครับ ด้านหลังครับ ซอกรักแร้ครับ สังคติครับ เป็นพุทธศิลป์ที่งดงามนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าบางท่านจะคิดยังไงนะครับ บางท่านก็ คอมเมนต์มาว่าเป็น พระยัดกุบ้าง ผมก็ไม่ทราบนะครับ ท่านน่ะ อยู่ในกรุอยู่ในโอ่งดินมานานแล้วนะครับ เรื่องอย่างนี้อยู่ที่ตัวท่านเองนะครับ ใช้ วิจารณญาณเอานะครับ ลองไปสืบหาว่าการสร้างพระอุโบสถสมัยก่อน เขาต้องสร้างยังไง ลูกนิมิตยังเป็นทรงโบราณเลยนะครับ ไม่ใช่กลมๆเหมือนสมัยนี้นะครับ สมัยโบราณนะครับ เครื่องจักรนะครับ หายากนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือครับ ผิดกับสมัยนี้นะครับ ขนาดเดินทางยังต้องใช้เกวียนใช้ช้างกันเลยครับ